เอาเลยครับ สวัสดีทุกท่านกันนี่เองนะครับ อยู่กับผมไวฮันเตอร์นะครับ วันนี้ก็จะอยู่ในเกม Watch Dogs กันนี่เองนะครับว่าวันนี้เราไม่ได้มาทำภารกิจนะครับ ก็จะมาตามสัญญานะครับว่าผมจะมาหาสูตรหรือว่าหาวิธีโกงเหมือนใน Gta มาให้พวกคุณแสดงดูนะครับ ก็ไม่รู้หรอกนะว่าใครจะสนใจอะไรบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็เนื่องจากว่า Watch Dogs เนี่ยมันไม่มีที่พิมพ์มันพิมพ์สูตรไม่ติดนะครับ ก็จะมีโปรแกรมโกงเหมือนโปรอะไรพวกนี้นะ มาให้แทนนะครับ ก็ตอนนี้ฝนตกแล้ว มัน lag ไหมมึงเข้าใจไหม frame rate กดตก 30 เลยนะครับ ก็นะฮะ ก็เนี่ย อย่างน้อยเราก็ได้คอนเซปต์ที่ Gta คอ Gta ส่วนใหญ่นี่ต้องการครับ เกี่ยวกับสูตรนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัวโปรตัวไอ <laughs> ตัว trainer นะครับ มันคือ trainer นะภาษาคนอังกฤษหรือว่าพวกโปรแกรมกูจะเรียกว่า trainer นะครับ มันจะเป็นมีปุ่มก่อนนะก็คือเหมือน bypass อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ดูตามรูปภาพนี้ได้นะฮะ ก็นะ อันแรกสุดเลยนะครับก็คือ home key ก็คือ trainer activation หมายถึงเริ่มเปิดสูตรได้นะฮะ เหมือน bypass เข้ามานะครับ เพราะว่าถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณกด F1 F2 F3 อะไรพวกนี้มันจะไม่ติดนะครับจนกว่าคุณจะกดtrainer activation นะครับ ต่อมาครับ F1 นะครับก็ health infinity health ก็คือเลือดไม่จำกัดนะฮะ ต่อมาก็ F2 ครับ infinity focus ก็คือโฟกัสไม่จำกัดนะครับ อันที่ 3 F3 ก็แบตเตอรี่มีไม่จำกัดครับเอาไว้เวลาแบบใช้ neutralize แบบหลบแบบไฟแดงไง ชนเนาะไฟเขียว <laughs> ต่อมาครับ F4 ก็อย่างที่เห็นนะครับ infinity ammo ก็คือเป็นไอกระสุนไม่จำกัดนะ กระสุนไม่จำกัด โอเค อันที่ 5 ครับก็เป็น no reload ครับ no reload ก็คือยิงไปรัวๆนะครับ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับ infinity ammo ก็คือแบบที่กระสุนมันจะยังลดอยู่นะครับ ก็จะยิงรัวกันมันสะใจกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมา F6 ก็เพิ่มเงินนะครับ F7 ก็เพิ่ม skill point นะครับ เอาไว้เวลาไปอัพ skill งูแบบเราอยากเจ๋งไงนะ ต่อมาครับ 78 ครับ increase XP นะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเหมือนแบบอันนี้ผมไม่เข้าใจน่าจะเดี๋ยวไว้เดี๋ยวทดสอบทีหลังกัน F9 ก็คือ add level ครับ อันนี้กูก็ไม่เข้าใจ <laughs> add level 5เลย F10 max reputation 11 infinity spider tank energy insert key ก็คือผม insert key นี่ก็ one hit kill ก็คือตีทีก็คือตายห่านะครับ หรือยิงทีนะฮะ แล้วก็ end key นะฮะ ก็คือ roll no radar detection ก็คือแบบสแกนไง เป็นสีเหลืองๆนะ เหมือนที่พี่เบย์เคยเล่นดู ต่อมานะครับก็ delete key low detection level ก็คือแบบลดดาวอะเออ page up ก็คือ mega mode page down ก็คือ mini mode อันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกนะ control 7 ก็คือ vehicle health ก็คือแบบเลือดของแบบสภาพพาหนะนะ ให้แบบกลับมาดูดีเหมือนเดิม โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแบบอันง่ายๆนะฮะ ก็แต่ว่า teleport นี่ผมว่ามันก็ teleport ผมเอามาทำไมก็ไม่รู้นะ โอเคครับ มาเริ่มกันเลย โอเคครับ กด home ไป จากนั้นกด โอเค เสียงก็จะขึ้นมานะครับ กด F1 F3 F4 F6 F7 โอเค เรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับ เราก็ไปอันนั้นเลยดีกว่านะฮะ โอเคครับ รู้สึกว่าเสียงมันจะเก็บได้เนาะ โอเค กดแท็บไปเก็บปืนก่อนฮะ เดี๋ยวเราจะไปร้านขายปืนกัน จะได้บูกันมันแหลกนะ โอเค ตรงนี้เป็นธนาคาร ตรงนี้เป็น โอเค ไปร้านปืนกันนะฮะ เราจะเอารถคันไหนไปดี เดี๋ยวเราดูskill point กันก่อนนะ skill tree อ่ะ ไม่ใช่ นะ มันก็จะเลือกยากหน่อยครับ เพราะว่ามันเป็นเมาส์ มีอยู่ 11 point แต่ว่า อันนี้คืออะไร semi auto time move slowly when in focus อ๋อ เอาเลยนะ โอเค อันนี้คือ preview ให้ได้น้อยลงแล้ว โอเค เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวคอมแบทมาเยอะแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวไว้ไปอัพทีหลังแล้วกันนะฮะ โอเค ตอนนี้แหลกมาก เพราะว่าเข้านานไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปร้านปืนกันก่อนเลย frame rate ตก 25 ครับ ฝนตกเจอกับ Minecraft เลย <laughs> นะ แต่ว่าผมว่ามันคล้ายๆ Far Cry 3 อยู่นะ เกมนี้นะ โอ้โอ้แบบเสาสัญญาณไง แบบถึง map จะโชว์อยู่นะครับ แต่ว่าแบบแฮก CTOS ไง เหมือนกับเปิดโลกใหม่ใน Far Cry 3 นะ โอเค เหมือนเปิดเสามอง map แต่จริงๆมันก็คือเปิดแฮกระบบนะครับ แม่เดี๋ยวใจเย็น <laughs> โอเคครับ เราก็มาถึงร้าน เอาเดี๋ยวมันเลยมาเราก็ต้องวิ่งกลับครับ มาครับ Infinity Battery จริงหรือไม่ Infinity Battery จริงๆ วิ่ง เดี๋ยวอันนี้อะไรฟาสต์ฟู้ดไม่ใช่อ้าว ร้านปืนจ๋า นี่ก็เกะกะจัง เอา เมาแล้วไอ้ชาย ไอ้นี่ใช่ไหม อ๋อร้านนี้ใช่ไหมโอ้ ผมก็ตกใจหมดนึกว่าร้านอะไรโอเคครับมันเลยซื้อปืนกันเลยนะฮะ ตอนนี้เรามีอยู่ 40,000 กว่า โอเค เอา Assault เอาเป็นอะไรดีเปลี่ยนเป็น อุ้ย 30,000 กว่ากูไม่มีตังค์ไอ้เหี้ย อ๋อรู้แล้วมันไม่ใช่ add skill point มันแต่มันเป็น add ไอ้ มันไม่ใช่ infinity นะฮะ <laughs> เสียงไหม โอเคมี 30,000 กว่าแล้วครับจู่ๆก็มีขึ้นมา <laughs> โอ้นี่มัน Full Auto Assault Rifle ปิ้งเรียบร้อย โอเคครับตอนนี้เหลือ Sorry sorry เฮ้ย ใจเย็นครับ กูขอโทษ กูก็แค่อยากจะเปิดอะไรดูหน่อยไม่ได้เหรอโทนะช่างมันฮะโอ้ยรถเนี้ยบจริงๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งรู้สึกว่ามันจะมี มันมีไหม อ๋อไม่มีเนาะไม่มี ไม่มีไอ้ปลดล็อกรถไม่มีฮะ โอเคครับก็เดี๋ยว กดปุ่มไหนนะ F6 เนาะ โอเคครับไปเลยครับความฝันของเราครับไปถอยบาเลตกันนะครับ คือกู โอ้ความเป็น citizen ลดลงเลยนะฮะ เราคงต้องไปซื้อ ที่อื่นแล้วล่ะครับแบบนี้ เดี๋ยวกูมีรถอะไรมาใหม่ไหมHeavy Muscle Sport โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเปลืองตังตายห่าเลยมึง โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยเดี๋ยวรู้ว่ามันเป็นรถให้ล็อกปลดล็อกป่ะ โอ้ Order โอเค it's ready for you hey how far อ๋อ ตอนนี้ก็ได้ ต้องซื้อรถก่อนนะครับ พอปลดมาใหม่นี่คือต้องซื้อรถก่อนถึงจะใช้ได้ เมียป่ะ เอาไปแต่งสีดีไหม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไป รถกูเพิ่งถอยมา 10,000 กว่านะเว้ย ไม่เข้าใจอะไรกูเลยอ่ะ โอเค ไปกันช็อปกันต่อนะฮะ เรายังไม่ได้อาวุธที่ เรายังไม่ได้ carry อาวุธเต็มที่เลยนะฮะ โอเคครับ ผมรู้สึกว่า เวลาขับรถสปอร์ตนี่ผม รู้สึกว่าเหมือนเล่น Need for Speed เลย อู้ เพียงแต่ว่ารถมันไม่ใช่ยี่ห้ออย่างที่เราเห็นนะเอ้ย
Several members of the Chicago South Club were arrested following the police raid of a popular sports bar in Brandon Docks. No names have been released, but the raid is already being criticized by watchdog groups for ignoring the organization's reputed leader, entrepreneur Dermot Lucky Quinn.
โอเคครับ CTOS The Loop Connect อยู่ โอเค มัน โอ้ยังแรงอ่ะ อย่ายุ่งกับกูเด้ออย่าแหลกนะมึง อย่าแหลก <laughs> อย่าแหลกนะ โอ้กระตุกเขาไม่เรียกว่าแหลกอ่ะ เรียบร้อยครับรถถอยมา10,000 กว่าชนเรียบร้อย เดี๋ยว มันกดปุ่มไหนอะ Ctrl J แต่กูรู้สึกว่ามันจะ ใช้อะไรไม่ได้เลยนะ เมื่อกี้กด Ctrl เพื่อโฟกัสนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่รู้นะ คือกูไม่รู้ เพราะ <laughs> กูยังไม่ได้เรียนรู้นะฮะ โอ้กูถ้ากูจำได้กูเคยผ่านร้านนี้แล้วไม่ใช่เหรอ โอเคครับ มันจะเซฟเฉพาะตอนที่เราทำภารกิจเสร็จนะครับ ดังนั้นทำสูตรไปเสร็จเนี่ย เดี๋ยวมันก็หายเองนะฮะ โอเค มาถึงแล้ว โอเคครับลุง ผมขอซื้อGrenade Launcher เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวผิดอันลุง Sniper Rifle SVD Sniper <laughs> SR กว่า นี่สิ นี่สิปืนในฝันเรา เฮ้อฟินเลย อันนี้เอาไว้ โอ้ แพงหมดเลย แพง ซื้อแม่งให้หมด สเปคอกมีไว้ก็ดีละ โอ้ดีไป อ้าว อ้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าว see ya ว้าวกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาซุ่มยิงกันดีกว่านะฮะเราจะขึ้นไป ที่ใดที่หนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันก่อนฮะ อันนี้ทำอะไรกัน โอเค ดูสิ ฟินเลย ฟินเลยมันเป็นหนูทดลองไหมจ๊ะ ต้มปั๊บปั๊บโอ้ย เฮ้ย รู้ละ รู้ละ เมื่อกี้กูกดโอ้ super speed สัตว์ โอ้โห เอาละฮะตอนนี้เราก็จะมาทดสอบ free running โอ้โหยอ โอ้ เขาคือ Assassin's Creed ผู้ยิ่งใหญ่อ่ะ ไปละไปละ วิชานินจาโอ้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  โอเคเราจะมาซุ่มยิงกันตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยว โอ้ยอย่า เห็นกู
911, what's your emergency?
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกดปุ่มไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึง N key เลยใช่ไหม N key แล้วก็ delete โอเคคราวนี้ก็ไม่มีตำรวจมาคอยไล่ล่าแล้ว แน่ <laughs> Infinity จริงๆนะ เอาละวิชานินจาโอ้ <laughs> เอาชนรถเซเลยเชื่อ เฮ้ย โอ้โห โอ้นี่ครับ Assassin's Creed ไม่ต้องพาก Unity แล้วก่อน แหน่ อ้าว อีนางนี่อยากตายไหมเออ <laughs> ไปละ ไปทำภารกิจด้วยความเร็วสูง โอเคครับเดี๋ยวสลับก็สูตรโกงเนี่ยผมก็คงจะไม่ได้บูตำรวจ part นี้นะฮะ อันนี้เป็น part พิเศษนะครับก็ยังไงก็สวัสดีครับนะครับไปละจุ๊ๆ